สวัสดีครับพบกับคอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอมนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 23 กรกฎาคม 2565 นะครับสามารถหาอ่านได้ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์หรือว่าทางเว็บไซต์ก็ได้นะครับ วันนี้ผักกาดหอมเนี่ยหยิบยกเอาเรื่องราวของ จะเรียกว่ายังไงดีคือถ้าเกิดถามว่าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเนี่ยเข้าใจว่าหลายท่านก็คงจะ นึกออกว่ามันจะมีประเภทอะไรบ้าง 1 2 3 4 แล้วก็มีพฤติกรรมเนี่ยยังไง แต่วันนี้ ถ้าพูดถึงสส ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับ เราจะเข้าใจกันว่ายังไง หัวข้อของผักกาดหอมวันนี้ก็คือนี่แหละครับสสครึ่งบกครึ่งน้ำ เริ่มต้นอย่างนี้นะครับสภาไทยนี่แม่จริงๆเลยนะครับ หันไปทางไหนก็พูดตรงกันหมดดูหลักฐานก่อนว่าจะยกมือโหวตให้หรือไม่ ให้มันจริงเถอะครับไอ้พูดแบบนั้นเนี่ยเพราะว่านั่นมันคือการยกระดับความรับผิดชอบของนักการเมืองไทย ที่มีต่อประชาชนนะครับอย่าลืมถ้าหากว่าสสเนี่ยทำหน้าที่ในการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล โดยการดูข้อเท็จจริงมากกว่าพวกมากลากไปหรือว่ามากกว่าการต่อรองทางการเมืองและการต่อรองทางการเงินแล้วก็ รับรองได้เลยครับว่าการเมืองจะดีขึ้นกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับ แต่ว่าเท่าที่มีรัฐสภาไทยมาเนี่ยนะครับการโหวตอภิปรายไม่ไว้วางใจส่วนใหญ่มันก็จะเป็นไปตามขั้วการเมืองซะมากกว่าสสฝั่งรัฐบาลเขาก็ต้องโหวตเพื่อสนับสนุนรัฐมนตรีสสฝ่ายค้านก็ต้องโหวตสวนไปอีกทางหนึ่ง แบบนี้เนี่ยเข้าใจได้นะครับเพราะว่าการเมืองทั่วโลกส่วนใหญ่มันก็เป็นแบบนี้แหละครับเพียงแต่ว่าที่ประเทศไทยเนี่ยมันมีบางสิ่งบางอย่างที่พิเศษกว่าไม่เหมือนประเทศอื่นเขาคือการที่เรามีสสครึ่งบกครึ่งน้ำเยอะเหลือเกิน พวกนี้เป็นยังไงสสครึ่งบกครึ่งน้ำเนี่ยพวกนี้จะรักในความเป็นครึ่งบกครึ่งน้ำ ของตัวเองซะด้วยนะครับ คืออย่างนี้ครับก่อนโหวตเสียงเช้าวันนี้วันที่ 23 กรกฎาคมเนี่ยนะครับบรรดาเซียนน้อยเซียนใหญ่เนี่ยต่างก็ส่งเสียงต่อรองกันขรมเลยนะครับว่ารัฐมนตรีคนไหนจะรอดบ้างรอดหรือไม่รอดอย่างไรปรากฏว่าเลขที่ออกเนี่ยไปอยู่ที่จุติไกรฤกษ์กับสันติพร้อมพัฒน์คำถามคือทำไมต้องเป็นสองคนนี้แหละครับทำไม คืออย่างนี้ครับ มันมีเรื่องประหลาดๆเนี่ยเกิดขึ้นในรัฐสภา การอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลในวันแรกเนี่ยนะครับมันเกิดความเคลื่อนไหวขึ้นมาของสส พรรคขนาดเล็กที่เราเรียกกันว่ากลุ่ม 16 เนี่ยนะครับจะโหวตคว่ำรัฐมนตรี2คนอันนี้เป็นข่าวนะครับที่ปรากฏออกมา คนพูดเนี่ยมีตัวตนชัดเจนแล้วครับคือนายพีรวิทย์เรื่องลือดลภาคซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคไทยรักธรรม นายพีรวิทย์เนี่ยบอกว่าอย่างนี้ บอกว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยเนี่ยได้มาหารือกับนายพิเชษฐ์สถิรชวาลหัวหน้ากลุ่ม16ที่บริเวณหลังห้องประชุมเกี่ยวกับเรื่องแนวทางในการลงมติไม่ไว้วางใจ แล้วก็มีข้อสรุปร่วมกัน บอกว่าจะต้องมีการจัดหนักกับพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วก็จัดหนักกับนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังแล้วก็มีแนวโน้มนะครับว่าจะโหวตคว่ำทั้งสองคนนี้แหละครับ แต่ว่ามีแต่นะครับแต่ว่าขอฟังการอภิปรายก่อน ส่วนจะมีใครเพิ่มเติมจะมีการแถลงจากพรรคเล็กรายวันซึ่งเรื่องนี้เนี่ยได้มีการพูดคุยกับสมาชิกกลุ่ม16แล้วก็คุยกันแล้วว่าจะโหวตอย่างไรก็ว่าตามกันไป นี่แหละครับ ต้องยอมรับนะครับถือว่าเก่งครับสสกลุ่ม16ที่ประกาศตัวเองว่าเป็นพรรคร่วมรัฐบาลสามารถที่จะล็อกเป้าได้ว่าจะคว่ำรัฐมนตรีคนไหนก่อนที่จะฟังฝ่ายค้านเขาซักฟอกกันในสภา ถือว่าเก่งครับแต่ว่า มันจะเก่งเกินไปไหมครับ ไปล็อกเป้ากันอีท่าไหนไม่ทราบได้1วันผ่านไปครับ กลายเป็นจุติไกรฤกษ์กับสันติพร้อมพัฒน์แทนซะอย่างนั้นแหละครับส่วนบิ๊กป๊อกอนุพงษ์เนี่ยหลุดโผไปดื้อเลย ทีนี้กรณีของจุติเนี่ยมันก็เกิดการผสมโรงที่น่าสนใจเกิดขึ้นคือการเคลื่อนไหวของสสกลุ่ม16คือกลุ่มธรรมนัสและก็กลุ่มการเมืองในพรรคประชาธิปัตย์ เรียกว่าเป็นความเคลื่อนไหวแบบรวดเร็ว ปานความเร็วแสงกันเลยนะครับถึงขั้นที่ต้องตั้งทีมช่วยเหลือจุติขึ้นมา ข่าวนี้เนี่ยข้อเท็จจริงประการใดมิอาจทราบได้แต่รู้ว่ามีสสประชาธิปัตย์12 คน คนกลุ่มนี้ไปต่อรองกับผู้ใหญ่ภายในพรรคประชาธิปัตย์ให้ช่วยเหลือจุติเพราะถ้าหากไม่ช่วยเนี่ยทั้ง12 เสียงจะไม่ให้การสนับสนุนนิพนธ์บุญยมณีด้วยเช่นกัน แม่ต้องบอกว่าประชาธิปัตย์ยุคนี้นี่ไปไกลจริงๆนะครับที่ต้องไปไกลเนี่ยเพราะว่ามีสส ของพรรคประกาศตัวชัดเจนว่าจะคว่ำจุติซึ่งก็เป็นรัฐมนตรีของพรรคประชาธิปัตย์นั่นแหละครับ เหตุผลที่อ้างกันว่าน้องๆสสส่วนใหญ่รับไม่ได้เนี่ยเพราะว่านอกจากจะไม่เคยดูแลเพื่อนสสในพรรคแล้วเนี่ยนะครับยังไม่ค่อยเข้าร่วมประชุมงานกิจกรรมของพรรคซ้ำยังมีข่าวว่าจะย้ายพรรคไปร่วมสังกัดพรรคการเมืองใหม่ที่กำลังจะตั้งขึ้นอีกต่างหาก ยังไงครับเนี่ยตกลงที่เราคุยกันเรื่องการโหวตเสียงในยติอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยนะครับ หรือว่าแค้นนี้ต้องชำระกันแน่เพราะว่าเอาใจออกห่างพรรคอย่างไหนกันแน่งงครับ ประจวบเหมาะกับการที่กลุ่ม 16 เนี่ยประกาศว่าได้หารือเบื้องต้นถึงแนวทางในการลงมติไม่ไว้วางใจภายหลังจากที่ได้ฟังคำชี้แจงของรัฐมนตรี 11 คนครบถ้วนทุกคนแล้ว แล้วก็มีความเห็นตรงกันว่าจะลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรี 2 คนแน่นอนคือจุติกับสันติ เหตุผลคืออะไรครับคือมันตอบไม่เคลียร์นะครับ คร่าวๆอย่างนี้ ประเด็นซักฟอกจุติเนี่ยมันมีเรื่องการตั้งคนสนิทของ จุติเองชื่อว่านายจรรเป็นตัวย่อนะครับซึ่งมีประวัติโชคโชนด้านการเงินเป็นนักปั่นหุ้นนำบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์มาแล้วหลายบริษัท แล้วก็เป็นคนสนิทเป็นคนใกล้ชิดกับบอร์ดของการเคหะอยู่ด้วย พฤติกรรมคืออะไร พฤติกรรมคือไม่อยากจะสร้างบ้านขายให้กับผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับแต่ว่าเปลี่ยนมาเป็นโครงการสร้างบ้าน เพื่อให้ผู้มีรายได้น้อยเนี่ยเช่าแทน ชื่อโครงการก็คือเคหะสุขประชาแล้วก็ไปแอบอ้างว่าโครงการนี้เนี่ยทำเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ใส่โครงการทำเกษตรทฤษฎีใหม่แบบผสมผสานมีการขุดบ่อมีการเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดมีการปลูกผักปลูกเลมอนแล้วก็เอารายได้จากการขายผักขายไข่เนี่ยมาคำนวณเป็นรายได้เพื่อเพิ่มตัวเลขการประเมินผลอัตราผลตอบแทนการลงทุนทางเศรษฐศาสตร์ของโครงการก็เป็นกระบวนการปั่นตัวเลข ถึงแม้ว่าเบื้องต้นเนี่ยนะครับแผนในการที่จะเอา CEMCO เข้าตลาดดูเหมือนจะเดินไปได้ด้วยดีแต่สุดท้ายปุ๊บเนี่ยผู้ถือหุ้นบริษัทเซมโก้หรือว่า CEMCO เนี่ยเขาไม่เอาด้วย นี่แหละครับมันก็เลยนำไปสู่มหากาพย์เรื่องต่อไปก็คือการดึงเอาเคหะสุขประชาเนี่ยออกมาจากเซมโก้แล้วก็มาอยู่ที่บมจ.เคหะสุขประชาซึ่งเป็นบริษัทที่ตั้งขึ้นมาใหม่เพื่อรับบทบาทแทนบริษัทเซมโก้หนึ่งในผู้ที่มีบทบาทสำคัญในแผนกินเหนือเมฆครั้งนี้ก็คือนายจรรซึ่งเป็นคนสนิทของนายจุติ ทีนี้ทางฝ่ายเซมโก้ ซึ่งก็คือบริษัทลูกของการเคหะแห่งชาติเนี่ยนะครับจัดตั้งขึ้นตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน ปี 2537 นะครับในชื่อบริษัทจัดการทรัพย์สินและชุมชนจำกัด เอาละไปฟังฝ่ายจุติบ้างนะครับเขาชี้แจงแต่ว่าสั้นๆครับเขาบอกว่าอย่างนี้ เขาบอกว่าในการตรวจสอบของสตง.เนี่ยนะครับพบว่ามีการตั้งญาติของอดีตผู้บริหารการเคหะแห่งชาติเนี่ยมาเป็นผู้จัดการของเซมโก้ แล้วก็นำเอาทรัพย์สินบางส่วนของการเคหะไปให้สมาคมเช่าแต่ว่ารายได้นั้นไม่ได้ส่งถึงการเคหะแห่งชาติสตง.ยังบอกได้ว่าให้คณะกรรมการตรวจสอบเรื่องเหล่านี้และให้ดำเนินการทางกฎหมายกับผู้ที่กระทำความผิด คนไทยได้ยินเรื่องของการเอื้ออาทรมา 17 ปีแล้วนะครับแล้วก็พบว่านักธุรกิจที่มาหากินกับการเคหะแห่งชาติตอนนั้นเนี่ยติดคุกไปแล้ว 14 คนด้วยกันนี่คือคำอภิปรายของจุติ จะเคลียร์หรือไม่เคลียร์ ไม่รู้ครับ แต่ว่าสสกลุ่ม 16 กลุ่มธรรมนัสและก็สสประชาธิปัตย์บางคนเนี่ยประกาศว่าจะคว่ำจุตินี่แหละครับ เอาละทีนี้ไปดูที่สันติถูกซักฟอกในโครงการระบบท่อส่งน้ำสายหลักภาคตะวันออกหรือว่า EEC เรื่องนี้เนี่ยคล้ายๆกับการอภิปรายเมื่อครั้งที่แล้วนะครับฝ่ายค้านเขาจะกังขาว่าล้มประมูลรอบแรกแล้วก็มีการตั้งคำถามถึงการประมูลรอบ2ว่าแก้เกณฑ์เอื้อใครบ้างหรือเปล่า คำชี้แจงก็คือว่าล้มรอบแรกเนี่ยเพราะว่าปริมาณน้ำใน TOR เนี่ยมันยังไม่ชัด ขณะนี้ก็ยังไม่มีการเซ็นสัญญาโครงการนะครับมันยังไม่สุดครับจะบอกว่าทุบทีเดียวตายเด็ดหัวสอยนั่งร้านได้แน่เนี่ยมันก็ยังต้องนั่งเกาหัวแกลกๆนะครับว่ามันใช่หรือเปล่า มันไม่เหมือนกับการโกงข้าว G2G นะครับเพราะว่ากรณีนั้นเนี่ยใบเสร็จมันลากยาวจะติดคุกกระนาวเลยทีเดียวนะครับ แต่ขณะเดียวกันก็มีคำถามกลับมาเหมือนกันว่าอ้าวแล้วสสกลุ่ม16สสกลุ่มธรรมนัสเนี่ยต้องการอะไรในการอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้ การซักฟอกรัฐบาลถือเป็นการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลนะครับหรือจะถือว่าเป็นตัวประกันเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองหรือประโยชน์อื่นใดกันแน่ เอาละครับถ้าหากว่าฟังการอภิปรายกันจริงๆเนี่ยยังมีรัฐมนตรีบางคนที่ตอบคำถามไม่เคลียร์มากกว่าจุติกับสันติซะอีกนะครับเช่นเรื่องในมุ้งเหมือนจะจบแล้วจบเลยไม่เห็นจะมีท่านผู้แทนสุภาพบุรุษท่านไหนเนี่ยพูดถึงอีกเลยนะครับเพราะว่าถ้าจะเอาความจริงเนี่ย มันอาจจะค่อนสภาเลยก็ได้นะครับ ในกลุ่มที่จะคว่ำจุติกับสันติบางคนนี่ก็ใช่ย่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจับตาดูสส ครึ่งบกครึ่งน้ำกันให้ดีนะครับหลังจากโหวตในยติอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้แล้วเนี่ยบางครั้ง วงจรชีวิตมันอาจจะกลับไปมีหางอีกครั้งหนึ่งก็ได้หรือไม่ก็อาจจะไปอยู่ในหม้อต้มก็ได้เช่นกันจับตาดูให้ดีนะครับ